สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราพามาดูบอนสีของที่บ้านเราอีกแล้วนะคะ เรามาอัปเดตน้องให้ดูนะคะ ตอนนี้แตกหลอดแตกใบกันเก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่ไม่ยุบหัวนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คือสวยมากๆเลยค่ะ บอนสีของเราคือแตกหลอดเก่งมากๆนะคะเพื่อนๆ จะสังเกตเห็นว่า จะแตก หลอดแตกใบกับทุกกระถางเลยนะคะ อย่างหลอดที่เห็นตรงหน้านี่คืออวบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ใบเก่าเขาได้ทิ้งไปเราก็เด็ดทิ้งนะคะเพื่อนๆ ใบใหม่เขาก็แทงหลอดขึ้นมาได้อวบมากๆเลยค่ะ ข้างๆกันก็เป็นอิเหนานะคะ หลอดก็อวบ อีกเช่นกันนะคะเพื่อนๆ อวบมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นนกกระทานะคะ ก็แทงหลอดขึ้นมาให้เราเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ บอนสีของเราเป็นบอนสีแบบบ้านๆนะคะ ไม่ได้ปลูกตามกระแสนะคะ เพราะว่า อย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือทุนทรัพย์ด้วยนะคะ ช่วงนั้นก็แพงมากๆค่ะบอนสีแล้วก็เก็บแต่ตัวบ้านๆที่เราเก็บได้นะคะ แล้วก็ เราก็ปลูกแบบนี้นะคะ รอน้ำให้เขานะคะ เพื่อนๆ เขาจะไม่ยุบหัวนะคะ เขาจะแตกใบใหม่ ได้เร็วมากๆค่ะ เพื่อนๆ ปลูกแบบนี้นะคะ แล้วก็แสงแดดเราก็เอาเป็นแสงแดดแค่ ผ่านๆนะคะ ไม่ใช่แสงแดดโดยตรงนะคะ เราปลูกใต้ชายคาบ้านนะคะ เพื่อนๆ ถ้าแสงแดดโดยตรงสีใบเขาจะไม่สดไม่สวยนะคะ อันนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มใบใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ ใหญ่กว่าตอนที่เราซื้อมาเยอะเลยนะคะ อย่างอิเหนาของเราก็เยอะนะคะ มีที่เอา ที่เราซื้อมาแยกแล้วก็มีอันที่เราผ่าหัวก็มีนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีแก้ว หน้าม้าหรือแก้วสารพัดนึกอยู่สามกระถางนะคะ เอามาวาง รวมๆไว้นะคะ อย่างกระถางนี้ก็ ใบนี้เพิ่งบานนะคะ หลอดใหม่ก็แทงขึ้นมานะคะ เพื่อนๆสองหลอดเลยนะคะ ใบดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อก่อนเราปลูกบอนสีเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ออกมาใบสองใบก็เหี่ยวทิ้งใบแล้วก็ไม่ค่อยแตกยอดนะคะ เราไปเจอที่ร้านต้นไม้เขาปลูกหล่อน้ำนะคะ เราก็เลยได้มาทำตามเขานะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพื่อนๆบอนสีของเราคือกลับมางาม เหมือนเก่านะคะ อย่างใบนั้นที่ขาดขาดคือตอนนั้นลูกหมาเข้าไปกัดนะคะ เพื่อนๆ ตอนเขายังเป็นหลอดใบหลอดอยู่นะคะ ลูกหมาเราเข้าไปกัดนะคะ ใบเขาก็เลยขาดขาดนะคะ อย่างบอนอิเหนาต้นนี้ก็ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็แทงหลอดให้เราเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าตอนนั้นเราใส่น้ำเยอะเกินนะคะ จากคลิปที่แล้วคือน้ำมันไม่ได้อยู่ตลอดค่ะเพื่อนๆมันระเหยไปเรื่อยๆค่ะ ไม่กี่วันมันก็แห้งนะคะ เราก็ต้องเติมไปเรื่อยๆนะคะ รากเขาไม่ได้เน่านะคะเพื่อนๆ น้ำไม่ได้ท่วมขนาดจะทำให้เขาเน่าได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ